ก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่ตาม HD สามัคคี Extra Star นะครับผมเมื่อวานนี้ ทุกแนวทางมาแค่เด่นเนาะอย่างเช่น Extra นี่ก็ 17573 Extra 17573นะอันนี้เด่นไม่มาส่วน HD 39785 นะครับ 85 เข้าเด่น 8 เนาะเจาะไม่ถึงนะครับ ก็ถึงแค่ 84 85 นะครับ ส่วนสามัคคีเมื่อวานก็ 62 นะครับ เข้าเด่น 6 เจาะถึง 61 ตัวเน้นนะครับ ออก 62 เนี่ยนะครับ ส่วนสตาร์ก็ 33 นะครับ เบิ้ลนะ ทั้ง 3 แนวทางเนี้มายังเจาะเน้น 32 ออก 33 นะครับ คือโหเหมือนรู้เลย แต้มเดียวนี่แหละเขาก็เล่นนะ อันนี้ก็แต้มเดียว 62 นะครับ อันนี้ก็แต้มเดียว 84 ไม่ถึงนะครับ 85 ทั้ง 3 แนวเลย โอ้โห เจ็บจี๊ดนะครับเมื่อวาน สายเหนื่อยรอดนะครับ มาดูของวันนี้กัน วันนี้ Extra นะครับ Extra แก้มือ Extra หน่อย Extra วันนี้น่าจะเด่นที่ 89 นะครับ ก็จะมี 82 83 84 ครับ 92 93 94 3 ตัวนะครับ 893 นะครับ เอาตัวเด่นเลยเนาะก็จะเป็นจัดชุด 89 ไปด้วยก็ได้นะเป็นแบบนี้ก็เน้นที่ 89 ไปเลย 93 83 ครับ 3 ตัว 893 โอเคเนาะเน้น 9 รอง 8 ส่วนนะครับ HD วันนี้จะเด่นที่ 5 กับ 8 นะครับ วันนี้สายเหนื่อยผมให้ 5 กับ 8 เลยเนาะน่าจะรอดนะครับ สายเหนื่อยเนาะ HD กับลาวสตาร์นี่ก็แย่งกันเบิ้ลนะครับ แย่งกันเบิ้ลตัวเจาะนะครับ 53 57 58 59 ครับ 80 83 87 89 3 ตัวนะครับ 798 ไปเลย อันนี้ก็ 98 เหมือนกันนะ นี่ 87 นะครับ 87 แล้วก็ 53 83 ครับ 58 ครับ ตามนี้ครับ 87 89 83 58 53 นะครับ รูด 5 กับ 8 นะน่าจะรอดวันนี้ สามัคคีนะครับ สามัคคีวันนี้เขาจะเด่นที่ 80 เมื่อวานสามัคคีก็แต้มเดียวเหมือนกันนะครับ 80 ตัวเจาะนะครับ 86 87 89 คงไม่เบิ้ลนะ 06 07 08 09 ครับ 3 ตัวนะครับ 608 ตัวเด่นนี่เลย 08 06 86 87 ครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับ วันนี้ลาวสตาร์เด่นที่ 03 ครับ คงไม่เบิ้ล 33 ตัวเดิมเมื่อวานนะครับ <laughs> ตัวเจาะนะ 02 03 05 ครับ 08 09 เน้น 0 หน่อยวันนี้ 32 35 39 ครับ 3 ตัวนะครับ 309 ครับ 39 09 03 02 มีอะไรอีก วันนี้ผมชอบ 0 นะครับ ลอง 3 นะครับ ส่วนสามัคคีชอบทั้ง 0 ทั้ง 8 เลยนะ ก็เน้น 8 ลอง 0 กันแล้วกัน โอเคเนาะสตาร์ 1 2 3 4 ประมาณนี้ครับ ตัวที่ผมชอบ 0 2 0 5 สักชุด อ่ะ โอเค แนวทางที่ให้ไปนะครับ ก็ขอให้มาทุกแนวทางนะครับผม โชคดีนะครับ สวัสดีครับ